สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพไทย vs อินโดนีเซีย ในปี 2024 นี้ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก อินโดนีเซีย อันดับที่ 13 ของโลก คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่าแสนยานุภาพของกองทัพไทย และกองทัพอินโดนีเซียนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ งบกลาโหม ไทย 7.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อินโดนีเซีย 8.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทหารโดยรวม ไทย 585,850 นาย อินโดนีเซีย 1,080,000 นาย ทหารประจำการ ไทย 360,850 นาย อินโดนีเซีย 400,000 นาย ทหารสำรอง ไทย 200,000 นาย อินโดนีเซีย 400,000 นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย 457,300 นาย อินโดนีเซีย 300,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย 84,000 นาย อินโดนีเซีย 75,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย 46,000 นาย อินโดนีเซีย 40,000 นาย กองทัพบก รถถัง ไทย 648 คัน อินโดนีเซีย 314 คัน รถหุ้มเกราะ ไทย 14,040 คัน อินโดนีเซีย 12,008 คัน รถ IFV ไทย 479 คัน อินโดนีเซีย 50 คัน รถ APC ไทย 988 คัน อินโดนีเซีย 888 คัน รถ MRAP ไทย 414 คัน อินโดนีเซีย 126 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย 50 คัน อินโดนีเซีย 153 คัน ปืนใหญ่ลาดจูง ไทย 589 กระบอก อินโดนีเซีย 414 กระบอก ระบบจรวดและลำกล้อง ไทย 26 คัน อินโดนีเซีย 63 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด ไทย 293 ลำ อินโดนีเซีย 324 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย 1 ลำ อินโดนีเซีย ไม่มี เรือฟริเกต ไทย 7 ลำ อินโดนีเซีย 10 ลำ เรือคอร์เวต ไทย 6 ลำ อินโดนีเซีย 21 ลำ เรือดำน้ำ ไทย ไม่มี อินโดนีเซีย 4 ลำ เรือลาดตระเวน ไทย 49 ลำ อินโดนีเซีย 202 ลำ เรือทุ่นระเบิด ไทย 5 ลำ อินโดนีเซีย 13 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ไทย 501 ลำ อินโดนีเซีย 466 ลำ เครื่องบินรบ ไทย 73 ลำ อินโดนีเซีย 100 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ไทย 44 ลำ อินโดนีเซีย 44 ลำ เครื่องบินโจมตี ไทย 18 ลำ อินโดนีเซีย 50 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ไทย 20 ลำ อินโดนีเซีย 17 ลำ เครื่องบินฝึกไทย 154 ลำ อินโดนีเซีย 127 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมันไทยไม่มี อินโดนีเซีย 1 ลำ เครื่องบินตรวจการไทย 2 ลำ อินโดนีเซียไม่มี เครื่องบินขนส่งไทย 50 ลำ อินโดนีเซีย 67 ลำ เฮลิคอปเตอร์ไทย 231 ลำ อินโดนีเซีย 176 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตีไทย 17 ลำ อินโดนีเซีย 15 ลำ โดรน UAV ไทย 52 ลำ อินโดนีเซีย 17 ลำ อินโดนีเซียมีความได้เปรียบในด้านของจำนวนของกำลังพลและกองทัพเรือ ส่วนของไทยมีความได้เปรียบในด้านของกองทัพบกและกองทัพอากาศ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพไทย vs อินโดนีเซีย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ